สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องทูวันทีวีเหมือนเดิมนะครับผม เช้านี้ผมก็จะมาอัปเดต ลูกปลาที่เราได้ลงเพาะไว้นะครับ สองกะละมังนะครับตอนนี้มาดูกันครับว่า เขาออกจากไข่หรือยังนะครับโอเคครับไปดูเลยครับผมครับผมก็มาดูกันเลยครับว่า ปลาเขาออกจากไข่หรือยังนะครับโอเคครับมาเปิดบ่อนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บโอเคมาดูซิ ผมก็เพิ่งเอาอาหารให้พ่อปลากินนะครับ ลูกๆเขา ออกมาแล้วนะครับออกจากไข่แล้วครับ ตัวจะเล็กมากนะครับไม่รู้ท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่ากล้องผมจะถ่ายเห็นหรือเปล่านะครับ โอเคครับออกมาแล้วครับนี่ครับ เห็นเป็นเงาเป็นเงานะครับนี่ครับปลากำลังว่ายอยู่นะครับ ลูกปลากำลังว่าย น้ำอยู่นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นเงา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 นะครับนี่ครับพ่อปลาเขาก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ เพื่อมา ดูลูกปลานะครับมา ว่าใครมีมารบกวนลูกเขาหรือเปล่านะครับ เชือกฟางนี่ก็มีนะครับแถวเชือกฟางนี่ครับที่ผมได้เอาไว้นะครับนี่ครับ ขาวๆนี่ครับ ก็ถืออัตรา ก็ถือว่าเยอะพอประมาณนะครับนี่ครับลูกปลาไม่รู้กล้องผมโฟกัสเห็นหรือเปล่า แต่เห็นเป็นเงาคือเงาสะท้อนนี่ครับลูกปลาทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ อยู่ใต้บอร์ดนี่ก็มีเยอะนะครับอยู่ใต้บอร์ดนี่ครับยังมีเยอะอยู่นะครับใต้บอร์ด เยอะก็เยอะครับ เดี๋ยว ไม่วันน่าจะเขาจะน่าจะออกได้ประมาณสักวันสองวันนะครับเดี๋ยวผมก็ จะเอาลายแดงมาอนุบาลเขานะครับ นี่ครับ ใส่เชือกฟางมาก็พอมีประโยชน์ให้ลูกปลาเกาะได้นะครับก็มีเยอะอยู่นะครับเนี่ย แถวตามเชือกฟางนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ จับกล้องใหม่ก่อนนะครับ นี่ครับ บ่อนี้ ไข่เหมือนจะเยอะแต่ก็ ลูกปลาก็ พอประมาณนะครับผม ลูกปลาพอประมาณโอ้นี่ครับอยู่ใต้บอร์ดจริงนะครับลูกปลาเขาออกมาจากใต้บอร์ดเต็มนะครับ แสดงว่าเขายัง ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรือพ่อเขาก็ จะอมลูกนะครับไปไว้ใต้บอร์ด เพื่อป้องกัน ศัตรูมาทำลายลูกเขานะครับเป็นการ ทำนี้เป็นของธรรมชาติของปลานะครับผม เป็นความธรรมชาติของปลานะครับผม ของปลากัดนะครับ ธรรมชาติเขาจะ ห่วงลูกมากนะครับ ตัวผู้นะครับนี่ครับ เขาก็จะวิ่ง ไปอม ลูกที่อยู่ไกลๆมา ไว้ใต้วอร์ดนะครับเขาก็จะก่อวอร์ดนี่ครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม นะครับ มาดูบ่อถัดไปครับ บ่อนี้ออกหรือยังนะครับบ่อถัดไปนะครับบ่อนี้นะครับ ยุงออกมาก่อนในขั้นแรกแต่ก็ไม่เป็นไร บ่อนี้ลูกปลาก็ออกแล้วนะครับผม นี่ครับออกเช่นกันครับ ลูกปลาก็ออกเช่นกันครับผม พอปลาก็จะวิ่งมา อมลูกนะครับ ไปไว้ที่บอร์ด มันก็ตกใจนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ไปกวนอะไรมากนะครับ บ่อนี้ลูกปลาก็ถือว่าเยอะนะครับนี่ครับ เป็นเงาสะท้อนเต็มนะครับเนี่ยบ่อนี้ เยอะมากนะครับ ลูกปลาครับ เยอะ บ่อนี้จะเยอะกว่าบ่อนั้นนะครับ ตั้งแต่เห็นไข่ตั้งแต่ที่แรกแล้วครับ ลูกปลาก็ยังไม่กระจายตัวเต็มบ่อนะครับ ก็จะ หาที่เกาะหรือที่หลบภัยอยู่นะครับ นี่ครับก็อยู่ในวอร์ดในอะไรประมาณนี้ครับผมลูกปลานะครับ ก็อยู่ตามเชือกฟางตามอะไรเกาะตามเชือกฟางเชือกอะไรนะครับผม พอปลาของเราวิ่งว่อนเลยนะครับ พอปลาของเราวิ่งว่อนเลย โอเคครับสำหรับผลผลิต2บ่อนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมต้องดูมาดูอัตราการรอดอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ลูกปลาเราจะรอดเยอะหรือเปล่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากมาเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องทูวันทีวีเราเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ